สร้างสรรค์โดย My Vacation ดูแลใส่ใจห่วงใยคุณตลอดการเดินทาง สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมย่อมชนะการให้ทั้งปวง
หลวงพ่อครับทำไมมงคลสูตรข้อที่27พระพุทธเจ้าถึงบอกให้เราเป็นคนมีความอดทนครับ
ความอดทนเนี่ย มันทำคนให้มีคุณภาพนะ
อืม
คนขยันไม่อดทน
อืม
คนเก่งไม่อดทน
เดี๋ยวนี้มีเยอะนะหลวงพ่อ
นั่นสิ
อืม
เพราะฉะนั้นความอดทนเนี่ย ก็ไปเสริมมงคลข้ออื่นๆให้มันแข็งแกร่งขึ้น
ให้มันแข็งแกร่งขึ้น อืม
เอาอย่างนี้ถามพี่แจว่าของดีต้องทนใช่ไหม
ครับ
รถยนต์ทีวีข้าวของเครื่องใช้
ใช่
ทำไม ผลิตจากประเทศหนึ่ง
อืม
คนยังเชื่อถือ
ใช่
ผลิตจากประเทศหนึ่ง
คนยี่เลย
ไม่เชื่อถือเพราะมันไม่อดทนมันไม่ทนนะ
ใช่ ครับ
งั้นคนที่ทนเนี่ย คือคนที่ประสบความสำเร็จ
หลวงพ่อกำลังจะบอกว่าคือถ้าเกิดทนแล้วเนี่ยคุณภาพใจเราก็จะทนด้วย
อุ้ยสุดยอดเนี่ยเพราะว่าขันติเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสข้อนี้ว่าขันติ
อื ม อืม
คือความอดทนความอดทนเนี่ยซอยเป็นสาม
ครับ อืม
ถ้าเรื่องดินฟ้าอากาศ
ครับ
เรื่องโรคเนี่ย
อืม
อันนี้ความอดทนทางกายเรียกว่าอดทน
อืมฮะ อืม
ต้องทนให้ได้
ครับ
หนาวร้อนเหนื่อยยาก
อืม
เพลียเนี่ยต้องอดทน
ครับ
แต่พอมาเอาอารมณ์เนี่ยไม่เรียกว่าอดทน
อืม
เรียกว่าอดกลั้น
อืม
มันเกี่ยวกับอารมณ์
ครับ
แต่พอทรัพย์สินเนี่ยไม่ได้เรียกว่าอดทนไม่เรียกว่าอดกลั้นเรียกว่าอดออม
ฮะ อ๋อ
นี่อยู่ในคำว่าขันตินี่แหละ
อืมเอาขันติด้วยเหรอหลวงพ่ออดออมด้วยนะ
ขันติเนี่ย เอาอดออมจนว่า ไม่ซื้อไม่ตามใจนะอยากซื้อแต่ว่า
อืมก็อดทนไว้อดกลั้นไว้
อดกลั้นอดออม
ก็เลยกลายเป็นอดออมซะ
อดออมไปแล้วครอบครัวเป็นไงครอบครัวก็มั่นคง
อืม
ไม่เป็นหนี้ไม่เป็นสิน
อืม
สถิติตอนนี้ ในชนบทเนี่ยมีหนี้มาก
อืม
หลวงพ่ออยู่ชนบทได้รู้เลย
ครับ
แล้วก็ไม่หาทางลดหนี้เลยนะ
อืม
ตอนนี้ในหมู่บ้านมีกองทุนออมทรัพย์กองทุนเงินล้านกองทุนนั่นกองทุนนี่หนี้นอกระบบ
เออ เออ
แล้วกู้ไปกู้มาแก้ปัญหาไม่ได้
อืม
ฆ่าตัวตาย
อืม
ผูกคอตายยิงตัวตาย
ครับ
ที่ยิงตัวตายหนี้มันไม่ตายตามนะ
นั่นน่ะสิก็ตก
หนี้มันยังอยู่
ไปอยู่ที่ทายาทอีก
ตกไปอยู่ที่ทายาท
หลวงพ่อแล้วจริงๆแล้วคือสมัยพุทธกาลมีหนี้ไหม
โอ้มีพระพุทธเจ้าตรัสว่าอินาทานังทุกขังโลเก
แปลว่า
การกู้ยืมเป็นหนี้ในโลก
<chuckles> โอ้
พระพุทธเจ้าตรัสเรื่องหนี้แต่พระองค์ก็ไม่ตรัสแค่นั้น
อืม อืม
หนี้มีสามหนี้
ครับ
หนึ่งหนี้ชีวิต
อืม
เป็นหนี้ชีวิตใคร
ครับ
สองหนี้บุญคุณ
อืม
หนี้บุญคุณ เป็นหนี้บุญคุณเขา
คนที่ให้โอกาสเรา
สามหนี้ทรัพย์สินหนี้เงินทอง
อืม อืม
ฉะนั้นหนี้ชีวิตเนี่ยเป็นหนี้ที่ใช้ไม่หมด
อืม
ไม่มีดอกไม่มีต้น
อืม
เป็นหนี้ที่ต้องใช้ด้วยความเต็มใจ หนี้ชีวิต
อืม ครับ
หนี้บุญคุณ
อืม
ก็ต้องจดต้องจำ
ครับ
ส่วนหนี้เงินหนี้ทองหนี้ทรัพย์สินก็หาทางใช้เข้าไป
อืม เขาบอกว่าคนบางคนเราไม่ควรจะอดทนด้วยเนี่ยอย่างงี้คือมันจะมา
เช่นยังไง
คือเขาบอกว่าคือคนบางคนคืออยู่กับเขาแล้วเขาก็เป็นคนคิดลบเขาก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงเขาเองได้แล้วจะไปอดทนอยู่กับเขาทำไม
อย่างนั้นมันก็ภาษาอังกฤษมันมี limit นะ
อืม
คือในเบื้องต้นก็ต้องอดทนก่อนนะ
คือไอ้มุมนี้คืออดทนในสิ่งที่ควรจะต้องอดทนใช่ไหม
ใช่ที่ควรจะอดทนที่พึงจะอดทนแล้วที่สำคัญคืออดทนได้ที่การอดทนมันมีข้อจำกัด
อืม ครับ อืม ครับ
มันมี limit
อืม
สมมุติว่า พี่แจเนี่ยมีบ้านอยู่
อา
ติดโรงงานน้ำเสีย
ครับ
เหม็นทั้งวันทั้งคืนแล้วจะอดทนอยู่เหรอมันก็ต้องฟ้องเขต
อืม อืม
ร้อง หน่วยงานต่างๆให้มาแก้ไข
ครับ
อย่างนั้นก็เรียกว่ามีปัญญา
อืม
ไม่ใช่พระพุทธเจ้าสอนให้อดทนก็ทนไปรับกรรมชะตากรรมไม่ใช่
อืม
จะต้องมีทนแบบมีหลักมีเกณฑ์
อืม อืม
มีขั้นมีตอนอย่างนั้น
เข้าใจแล้วหลวงพ่อ
เจริญพร
ขอบคุณครับ